สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DSD Channel on tour ค่ะ วันนี้ขวัญพาทุกท่านมาฝั่งอ่าวไทยกันบ้างค่ะ เราล่องใต้มาที่สงขลานะคะ มาติดตามอีกภารกิจพิเศษของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ ที่เรามีโครงการดีๆนี้นะคะ ที่จะสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลในการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับการทำงานในต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่วิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชชนนีสงขลาค่ะ กับการติดตามนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมการฝึกค่ะว่าพี่ๆที่รับการฝึกการดูแลผู้สูงอายุ ในสาขาพนักงานช่วยการพยาบาลและการดูแลผู้สูงอายุ ที่นี่เขาฝึกกันอย่างไร และพี่ๆจะได้รับอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มีโอกาสค่ะมาร่วมพูดคุยกับท่านผอ.พราพรนะคะรัตนบริคลค่ะผู้อำนวยการกองพัฒนาศักยภาพแรงงานและผู้ประกอบกิจการค่ะต้องขออนุญาตสวัสดีท่านผอ.ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะในโครงการการดูแลผู้สูงอายุค่ะผอ.ค่ะพนักงานช่วยการพยาบาลเนี่ยที่มาที่ไปโครงการนี้เป็นยังไงคะ
อ๋อค่ะโครงการนี้นะคะสืบเนื่องจากว่าทางนายกรัฐมนตรีค่ะทางไปเยี่ยมประเทศซาอุดิอาระเบียพร้อมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
ท่านสุชาติชมกลิ่นนะคะ หลังจากการไปเยี่ยมกันเนี่ยมีการหารือกันว่าเนื่องจากทางประเทศซาอุเนี่ยเขาขาดแคลนแรงงานฝีมือ โดยเฉพาะในสาขาผู้ช่วยการพยาบาลพนักงานช่วยการพยาบาลนะคะเขาก็เลยมีดำริว่าเอ๊ะ ให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยซึ่งเป็นกรมที่มีภารกิจหลัก ในเรื่องการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานให้กับคนไทยโดยเฉพาะคนไทยที่ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะเขาก็เลยมองว่าสาขาเนี่ยเป็นที่เขาขาดแคลนต้องการ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยบอกให้ทางกรมเนี่ยจัดฝึกอบรมให้กับ คนไทยที่ไปทำงานที่นั่น เป้าหมายก็คือ300คนนะคะ
ผอ.คะเป้าหมาย300คนนะคะเราครอบคลุมที่ไหนยังไงบ้างคะและเราดำเนินการพื้นที่ไหนบ้าง
ค่ะ300คนนะคะเรามีทั้งหมด7จังหวัดที่เราจะทำค่ะ
ค่ะ
ก็คือที่เรามาเนี่ยคือจังหวัดหนึ่งใน7จังหวัดนะคะก็คือสงขลายะลากระบี่มีทางภาคอีสานก็เป็นโคราชนะคะส่วนกลางก็เป็นนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็ขาดจังหวัดก็คือจังหวัด
ค่ะ
สุราษฎร์ธานีค่ะหลักสูตรเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด30วันหรือ180ชั่วโมงค่ะ
โครงสร้างหลักๆที่พี่ๆเขาจะได้เรียนรู้อะค่ะผอ.ค่ะ
เขาก็เรียนตั้งแต่การดูแลผู้สูงอายุนะคะว่าความต้องการอะไรการเช็ดตัวการวัดชีพจรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของจิตใจของเขาด้วยนะคะจิตใจผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วก็รวมทั้งวัฒนธรรมภาษาของประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะขวัญก็อยู่กับพี่ที่เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรสาขาดูแลผู้สูงอายุแล้วค่ะ ต้องขอสวัสดีพี่สมชายค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่สมชายนะคะ เป็นผู้หนึ่งค่ะที่ให้ความสนใจที่จะเข้าฝึกอบรมในสาขานี้กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ ก่อนอื่นต้องถามพี่สมชายก่อนว่าก่อนหน้านี้เราทำอะไรอยู่คะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ ทำงาน เป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์อยู่ที่เกษตรศาสตร์พอดีว่า
ค่ะ
จะกลับมาดูแลคุณแม่ที่หาดใหญ่เนี่ยนะครับก็เลยลาออก
อ
ก่
ื
อน
ม
แล้วก็กลับมาดูแลคุณแม่หลังจากนั้นก็ได้ทราบข่าว โครงการนี้ว่ามีอบรม ผู้ช่วยพยาบาลสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ไปทำงานที่ซาอุผมก็คิดว่า คุณแม่ก็เห็นก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณแม่ก็บอกว่าน่าสนใจมาก เข้ามาเนี่ยเราก็ได้
ค่ะ
เรียนรู้เรื่องทฤษฎีก่อน
อืม
อาจารย์ก็แต่ละท่านเขาก็จะสอนเรื่องทฤษฎีต่างๆเช่นการดูแลผู้สูงอายุ การทำแผลผู้สูงอายุแล้วก็การช่วยเหลือผู้สูงอายุในเบื้องต้นแล้วก็
ค่ะ
การอาบน้ำเช่นการอาบน้ำผู้สูงอายุการ ทำความสะอาดเตียงอะไรพวกนี้ครับ
อืมก็เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานการดูแลผู้สูงอายุ
หลังจากนั้น ใช่ หลังจากนี้ก็คือส่งไปปฏิบัติตามโรงพยาบาลโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมประทับใจมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
รวมอีกท่านหนึ่งค่ะเรามาคุยกับฝั่งผู้หญิงกันบ้างสวัสดีค่ะก่อนอื่นต้องเจาะคำถามที่หนึ่งเลยว่าก่อนหน้านี้พี่หนึ่งทำอะไรอยู่
ดีค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นอสมแล้วก็เป็นอสบดูแลผู้สูงอายุตามชุม
อ๋อทำงานประเทศซาอุอะค่ะพี่หนึ่งคิดยังไงบ้าง
ประเทศซาอุ ก็ โครงการนี้ก็ดีนะคะ แต่ก็ใจอ่ะคืออยากไปอยู่ด้วยอะค่ะ คืออยากจะไปเพิ่มความรู้ให้กับต่างแดนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
การฝึกอบรมครั้งนี้พี่หนึ่งรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ รู้สึก ภูมิใจค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนๆ แล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็ได้ทักษะได้อะไรต่างๆ เยอะแยะค่ะ แล้วก็ขอบคุณกรมพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยนะคะ ที่มีการฝึกอบรมให้ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นความรู้สึกของพี่ๆที่ได้รับโอกาสในการเข้าฝึกอบรมครั้งนี้กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะการฝึกดูแลผู้สูงอายุเพื่อเตรียมความพร้อมไปทำงานในต่างประเทศหรือประเทศซาอุเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์เป็นอีกหนึ่งภารกิจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะที่ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในครั้งนี้ DSD Channel on tour สงขลาก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่ฝึกอบรมในครั้งนี้แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าว่า DSD Channel on tour จะพาไปที่ไหนค่ะ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานชื่อนี้มีแต่ให้